สงครามเย็น คศหนึ่งเก้าสี่ห้าถึงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สงครามเย็น หนึ่งในสงครามที่สำคัญที่ถูกบันทึกในทางประวัติศาสตร์ของโลก แม้สงครามจะเกิดขึ้นด้วยความขัดแย้งทางอุดมการณ์ทางการเมือง แต่มันก็ได้ลุกลามแผ่ขยายความตึงเครียดไปทั่วโลก เป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มประเทศสองกลุ่มที่นำโดยสหรัฐอเมริกาและประเทศคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียต โดยประเทศทั้งสองมหาอำนาจสองฝ่ายจะไม่ทำสงครามกันโดยตรง แต่จะแต่จะพยายามสร้างแสนยานุภาพทางการทหารตนไว้ข่มขู่ฝ่ายตรงข้าม และสนับสนุนให้ประเทศพันธมิตรของตนเข้าทำสงครามแทน สาเหตุของสงคราม มีสาเหตุมาจากความขัดแย้งทางอุดมการณ์ทางการเมือง ของประเทศมหาอำนาจทั้งสอง ที่ยึดถือเป็นแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ และความขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์และเขตอิทธิพล เพื่อครองความเป็นผู้นำของโลก โดยแสวงหาผลประโยชน์และเขตอิทธิพลในประเทศต่างๆ วิกฤตการณ์เบอร์ลิน เบอร์ลินเป็นเมืองหลวงของเยอรมัน หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เยอรมันถูกสี่มหาอำนาจแบ่งยึดครอง คือ อังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา และรัสเซีย แต่เยอรมันฝั่งตะวันออกเป็นของรัสเซียซึ่งปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์ และเยอรมันฝั่งตะวันตกเป็นประชาธิปไตย ทำให้ประชาชนอพยพย้ายไปอยู่เยอรมันฝั่งตะวันตก ทำให้รัสเซียสร้างกำแพงเบอร์ลินขึ้นมาปิดล้อมกำแพงเบอร์ลิน ผลกระทบของสงครามเย็นส่งผลให้ประเทศเกาหลีถูกแบ่งออกเป็นสองประเทศที่มีอุดมการณ์ต่างกัน กลายเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ และยังส่งผลให้มีการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาในอินโดจีน ทำให้สหรัฐอเมริกานำนโยบายล้อมกรอบการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์มาใช้ในเอเชียด้วย
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один.